ดอกไม้สีเหลืองสดใสนี้เรียกว่าดอกบัวตองญี่ปุ่นค่ะ ขึ้นอยู่ข้างๆสวนกะหล่ำปลีนี่เอง บ่ายนี้ลมแรงพัดเย็นสบาย ดอกไม้เอนตามแรงลมเหมือนโบกมือทักทายค่ะ เจ้าผึ้งน้อยบินมาทีละตัว สลับไปมาระหว่างดอกนั้นดอกนี้ บินไวมากจนกล้องบางทีแทบตามจับไม่ทันเลยค่ะ ผึ้งที่เห็นในคลิปนี้น่าจะเป็นผึ้งป่า หรือบางตัวอาจจะเป็นแมลงภู่ ขนฟูนุ่ม ปีกใสแวววาว เกาะดอกไม้แน่นไม่สนใจว่าเรากำลังแอบถ่ายอยู่เลย พวกเขากำลังดูดน้ำหวานและช่วยผสมเกสรไปพร้อมกันค่ะ แมลงพวกนี้สำคัญกับธรรมชาติมากนะคะ เพราะช่วยให้พืชติดผลและออกดอกได้ดี ในสวนที่เต็มไปด้วยกะหล่ำปลี พื้นดินด้านล่างยังไม่แน่นมากนัก แต่แปลงดอกไม้ริมขอบก็ช่วยดึงดูดผึ้งและแมลงดีๆ มาช่วยดูแลระบบนิเวศโดยธรรมชาติ บางตัวก็แอบมุดอยู่ใต้ใบไม้เหมือนกำลังมองหาหลังคาบังแดดเล็กๆ บางตัวก็เกาะนิ่งๆ จนเราได้เห็นลายปีกสวยๆชัดเจนค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะอยู่บนดอกไหนได้นานที่สุด แต่ทุกดอกก็มีผึ้งผลัดกันไปมา บางดอกมีสองตัว บางดอกก็มีตัวเดียวเหมาเลย ตอนบ่ายแก่ๆแบบนี้ แสงอาทิตย์สีอุ่นส่องลงมาบนกลีบดอกไม้ สีเหลืองสดเหมือนพระอาทิตย์ย่อส่วน และเจ้าพวกนี้ก็คือผู้มาเยือนแสนขยันที่ทำให้มุมเล็กๆของสวนดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่ารัก ดูไปเพลินๆเหมือนได้พักใจไปด้วยเลยค่ะ บ่ายนี้ถึงแม้ว่าจะลมแรง แต่ผึ้งก็ยังทำงานไม่หยุดเลยค่ะ บนแปลงดอกไม้ข้างสวนกะหล่ำปลี มีเรื่องราวเล็กๆที่อบอุ่นเสมอ ใครชอบแมลงขนฟูนุ่มปุยน่ารักแบบนี้บ้างคะ